ตอนนี้เวลาตี 3 30 31แล้ว นอนไม่หลับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ซีเรียสที่สุดในช่อง Easy Boy หรอผมว่า วันนี้ทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Easy Boy นะครับ คลิปนี้มาเวซีเรียสนะครับ และเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาพูดกับทุกคนนะครับ ในฐานะของครีเอเตอร์คนหนึ่งที่น้องๆติดตามหรือว่าทุกคนติดตามผมนะ ในช่วงนี้นะครับมีหลายอย่างที่เข้ามานะไม่ได้เกี่ยวกับดราม่านะไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้น ช่องเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเปลี่ยนไปแล้วทุกคน ผมเกิดปี 2001 ครับ อายุตอนนี้กำลังจะ 24 ปีแล้ว ก็เอา 2001 ไปลบกับพศปัจจุบันนะ วันที่ 10 ธันวานี่ก็จะอายุ 24 ปีแล้ว ผมก็อยากจะมาบอกเล่าในช่วงที่ผ่านมาว่าผมเจออะไรบ้าง เอาเป็นระยะ 2 ปีแล้วกัน 23 กับ 24 ครับ ครั้งแรกที่อายุ 23 เนี่ย ตอนนั้นยังมีแรงอยู่มากๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่มากพอนะครับ แล้วได้ไปออกงานอีเวนต์ เราได้ไปเจอกับผู้คนใหม่ๆนะ ผู้คนใหม่ๆก็มาเจอผมเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มที่จะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ผมเริ่มมอง YouTube อะไม่เหมือนกับการทำเหมือนตอนเด็กๆนะทุกคนนะ พอเราโตขึ้นมันมีอะไรมาผูกโยงกัน พอมันโตขึ้นมากๆอะมันไม่ใช่การทำเพื่อความสนุกอีกต่อไปอะผมว่ามันเป็นการทำเพื่อธุรกิจมากกว่า เพื่อความอยู่รอดมากกว่า อันนี้ผมบอกตรงๆกับทุกคนเลยนะว่า 2023 2024 ที่ผ่านมา ผมตั้งใจทำให้ YouTube เป็นธุรกิจ แต่พอหันกลับมาดูแล้วอ่ะมันไม่ใช่ YouTube มันคือแพลตฟอร์มที่ให้บุคคลบุคคลหนึ่งอ่ะมาสร้างสรรค์ให้ทุกคนเขาจดจำไม่ใช่การสแปมอ่ะ you know อันนี้ผมอาจจะพูดผิดกับหลายอย่างก็ได้นะ เพราะว่าช่วงเนี้ยทุกคนแบบขยันทำคลิปแข่งแข่งแข่งกับอัลกอริทึมจนแบบตัวระเบิดผมก็เกือบตัวระเบิดเหมือนกันนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำเหมือนกันนะครับปี 2023 นะครับผมได้ก่อตั้งบริษัท Easy Boy นะครับแต่เหตุผลหลักที่มันโผล่มานะครับก็คือการที่เราจะตั้งบริษัทได้เนี่ยคือมันต้องใหญ่ระดับหนึ่งเลยใช่ไหมแล้วสาเหตุที่ผมตั้งบริษัทอ่ะก็คือผมโดนภาษีไปทุกคนภาษีนี่โอ้โหเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องศึกษาไว้เลยนะ อันนี้ผมบอกจากใจจริง คือทุกคนต้องศึกษาไปเลย ใครที่จะทำ YouTube อะรายได้สักประมาณสัก 100K ก็ได้อะ 100K นะ 100K เนี่ยคุณต้องปรึกษาเรื่องภาษีแล้วนะ ถ้าคุณไม่ปรึกษาดิโดนเหมือนผมแน่ ผมโดนย้อนหลังไปประมาณ 700K ครับ 700K เกือบ 800K อันนี้เราจะไม่พูดเป็นค่าเงินปกติแล้วกันนะ ผมจะพูดว่า K แล้วกัน K ก็ครับ 1,000 นะ ก็ลองเอาไปคูณดูนะครับ คือโดนแบบปี 2023 เลยนะ 2023 ตอนเดือนพฤษภา นี่คือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมแบบ โอ้ กูไปต่อกับทางนี้ได้ไหมวะ มันเยอะเกิน มันเยอะก็จริงอะแต่มันเยอะเกินไปอะเราต้องแบบ active ได้มากกว่านี้ ผมก็เลยไปทำการเคลียร์เรื่องภาษีนะครับ จ้างบัญชี ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องภาษีนะครับ ก็สามารถติดตามคลิปต่อไปได้เลย แต่อาจจะไม่ใช่ช่องนี้นะ เพราะว่ามันช่องนี้ก็ดูแบบเพลินๆสนุกนะครับ แต่ว่าไปบล็อกอื่นดีกว่านะฮะ อาจจะเป็น Easy Studio หรือ Easy อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาล่ะเรื่องภาษีผ่านไปนะครับ พอภาษีโจมตีผมเข้ามาแรงๆใช่ไหมบึ้ม โอ้โห มันเหมือนฟ้าผ่าทุกคนคือแบบเรากำลังแบบเป็นโทนี่สตาร์กอะพอฟ้าผ่าปึ้มกูกลายเป็น The Hulk อะ <laughs> The Hulk แบบมีกางเกงตัวเดียวอะคือเหมือนเราแบบอยู่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมามันอาจจะหายไปในพริบตาเลยก็ได้เพราะเราโดนภาษีย้อนหลังเราต้องจ่ายเขาถ้าไม่จ่ายก็โดนค่าปรับใช่ไหมล่ะแต่เรื่องนี้ก็ผ่านไปได้แล้วทีนี้เรามาตั้งต้นใหม่ผมก็ตั้งบริษัทขึ้นมารับเงินในนามบริษัทมากขึ้นนะครับทำอะไรที่มันเป็นบริษัทนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของยูทูบเบอร์หลายๆคนที่สร้างช่องขึ้นมาแล้วมันเริ่มใหญ่โตมากขึ้นจนกลายเป็นบริษัทมากขึ้นต่อไปต้องมีอะไรครับถ้าเป็นบริษัทต้องมีการจ้างคนครับใช่จ้างคนแบบเป็นตุเป็นตะเลยจ้างเยอะมากแต่ก่อนหน้าเนี่ยผมก็เคยจ้างนะแต่ไม่ใช่ในนามบริษัทไม่ใช่แบบเป็นทางการอะไรขนาดนั้นจ้างแบบโดยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่มันไม่สำเร็จก็ยุบไปครั้งหนึ่งอันนี้บริษัทผมเจ๊งไปแล้วนะครั้งหนึ่งปุ๊บก็กลับมาทำคนเดียวต่อมาก็ได้ไปเจอช่องช่องหนึ่งนะที่แบบเป็นแรงบันดาลใจ inspire ว่าเป็น CEO เขาสามารถทำ YouTube ให้แบบเติบโตในแพลตฟอร์มเติบโต <laughs> เติบโตในแพลตฟอร์มของเขาทำให้ผมมีไฟอีกครั้งที่อยากจะเปิดบริษัทไปเกณฑ์คนมาเหมือนเดิมมีทีมออนไลน์มีทีมออฟไลน์ใครที่เป็นทีมงานผมนะครับที่ตอนนี้ออกไปแล้วตอนนี้เหลือแค่3คนนะก็ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันนะครับแล้วทีนี้พอมันมีพนักงานมันก็ต้องมีอะไรครับผมค่าใช้จ่าย มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มไม่ใช่ YouTube ที่เราคิดไว้ตอนสมัยเด็กใช่ไหมสมัยเด็กเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยยูทูบเบอร์เขาทำงานเขาได้เงินเราเอาไปซื้อคอมซื้อเกมมาเล่นอุ้ยนี่มันอาชีพในฝันเลยนี่หว่าแต่ถ้าอยู่น้องอยู่ใน scope ประมาณสัก 50K ได้น้องไปทำเลย 50K 50,000 กว่าบาท รีเซนเซอร์แบบเสียงเหน่อเลยอะ50,000 กว่าบาทน้องทำเลยน้องไม่ต้องมาพะวงเรื่องภาษีพะวงนิดนึงนะอาจจะเสียสักประมาณ 2-3 พันอะไรประมาณนี้แต่น้องจะไม่ได้แบบมาเคลียร์ปัญหาขององค์กรอะประมาณนั้นนะน้องจะได้ไม่อยู่ในระบบแบบนั้นอีกน้องทำแบบส่วนตัวไปเลยไม่ต้องมากดดันว่าวันนี้จะมีคลิปลงไหมวะกูต้องลงแบบนี้ตามยอดแบบนี้ทำยอดแบบนี้น้องจะเริ่มกดดันมากๆอันนี้ปี 2023 ที่ผมเจอนะพอเดินทางมาถึงเดือน 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วนะตอนนี้ก็มาถึงพฤศจิกาตอนปีนี้ละผมได้ทำการไปติดต่อซื้อบ้านนะครับเพื่อสร้างบริษัทขึ้นมาเราอยากจะทำเป็นบริษัทที่แบบเกี่ยวกับการทำ YouTube อะแต่เรายังไม่รู้สโคปว่างานที่เราทำมันทำแค่คนเดียวเว้ยมันทำแค่คนเดียวก็ได้รายได้ก็แบบเหมือนเดิมคือพยายามดันตัวเองให้ active ขึ้นแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทำงานกับใครได้แบบเต็มประสิทธิภาพคือการเป็นหัวหน้าคนน่ะผมทำไม่ได้อันนี้ผมยอมรับเลยก็คือการเป็นหัวหน้าคนผมทำไม่ได้จริงๆก็เลยยกเลิกก็เลยยุบอีกครั้งเมื่อเดือนตุลาคมมันเจอวิกฤตของRPM หรือว่าค่าเงินของ YouTube มันลดนะครับก็เลยแบบเกิดปัญหาการเงินเลยมาโฟกัสกับตัวเองว่ากูอยากจะทำ YouTube แบบนี้ต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผลกระทบที่ตามมากับช่องนะครับผมอาจจะพูดไปเรื่อยนะไม่ได้แก่นสารแต่ก็ขอให้รับฟังไว้แล้วกันนะใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคตพอเราแข่งกับคู่แข่งในตลาดของ YouTube มาเรื่อยๆใช่ปะเราจะมองเห็นว่าโอกาสมันมีเยอะแต่สิ่งที่จะเสียไปก็คือเราไม่ซื่อสัตย์กับคนดูเว้ยมีช่วงหนึ่งที่ผมเปิดบริษัทมานี่แหละผมต้อง active ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ เร่งทำยอดทำยอดทำยอดคือเห็นคนดูไม่ใช่แบบครอบครัวเห็นคนดูไม่ใช่แบบเป็นคนที่ติดตามเราคอย support เราอะไรเงี้ยเห็นคนดูไปแค่ตัวเลขอะเนี่ยมันจะถึงจุดนั้นแล้วนะไม่มันจะถึงหรอกมันถึงแล้วผมมองทุกคนกลายเป็นตัวเลขหมดเลยเว้ยก็คือกูต้องได้ยอดเท่านี้กูจะได้ตังค์เท่านี้แล้วกูจะเอาตังค์ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เพิ่มพัฒนาขึ้นเลยคือเห็นทุกคนเป็นตังค์หมดเลยอันนี้คือในช่วงนั้นคือแบบผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้อะผมโคตรโง่เลยอะจริง นะช่วงเดือนพฤษภาจนถึงตุลานะผมคิดแบบนี้เลยปีนี้นะปี 2024 ผมคิดแบบนี้ทำการสแปมคลิปลงเรื่อยๆจ้างพนักงานก็กดดันให้เขาว่าทำคลิปแบบนั้นแบบนี้โอ้โหผมเป็นคนชั่วมากผมแบบ bad bad boss อะ bad boss กูต้องได้งานแบบนี้แบบนี้ใครทำไม่ดีไล่ออกโอ้โห นี่มัน หัวหน้างานที่แบบพูดง่ายๆเลยแม่งนะเซนเซอร์ไว้ก่อนคือเห็นทุกคนเป็นตัวเลขหมดจนมาตกตะกอนกับทุกคนว่าทุกคนในทีมอะนะจนมาตกตะกอนกับตัวเองว่าเราจะทำแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนวะแล้วผลสุดท้ายถ้าเราเห็นทุกคนไม่สำคัญขนาดเนี้ยเห็นทุกคนเขาเป็นสถิติกันหมดอะแล้วมันจะเหลืออะไรให้เขาจดจำเราได้บ้าง 2023 2024 เนี่ยผมเห็นทุกคนกลายเป็นตัวเลขหมดจนมานั่งคิดกับตัวเองว่าเอ้ยถ้ากูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่มีใครจำได้หรอกมีแต่คนมาดูดูสนุกแล้วก็หายไปดูหายไปดูหายไปไม่มี character อะไรให้จดจำพอคิดได้อย่างนั้นแล้วผมก็เลยต้องยกเลิกทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งเหมือนการ reset ทำให้ผมเหลือคนเดียวก็ไม่เชิงคนเดียวก็เหลือพี่พีกับพี่คิมนะครับ2คนเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์หนีเที่ยวแล้วก็คอย support ซึ่งกันและกันนะครับเขาก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะไปกดติดตามพี่พีอันนี้ตัวติดตามพี่คิมได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายผมก็ต้องไปทำงานคนเดียวซึ่ง scope เนี้ยผมโอเคแล้วพี่เป็นคนที่แบบแย่มาก จริงจนสแปมคลิปอะสแปมเกเรดูมีมอะจำได้ปะ พี่ต้องแบบอันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะพี่ต้องแบบพยายามหาคลิปที่มันขำอะแล้วเอามานั่งขำอะทุกคนมันเป็นอะไรที่หดหู่มากนะคือมันขำไหมมันก็ขำแหละตอนหาแรกๆพอมาดูทีหลังแล้วก็แบบเราต้องแกล้งขำแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่สนุกมันดูกดดันตัวเองมันดูแบบมันดู fake อ่ะมัน fake มากมันพี่ก็เลยยกเลิกรายการเกเรดูมีมไปเลยถึงแม้มันจะตลกแค่ไหนก็ตามขอยกเลิกเลยดีกว่าไม่ใช่ว่าเพราะกระแสแบบว่ามึงปิงยูทูบเบอร์มึงก๊อปคนนั้นคนไม่มันดูมันเริ่มไม่สนุกแหละมันเริ่มไม่สนุกแหละแล้วก็เริ่มเห็นหลายๆคนทำแล้วก็ โอเคโชคดีแล้วกันนะครับผม <laughs> มันอาจจะสนุกช่วงนี้นะครับแต่ว่านานๆไปคุณจะต้องแบบกดดันตัวเองต้องหาคลิปที่สนุกขึ้นคลิปที่ฮาขึ้นเพื่อให้คนดูดูอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้น 2023 2024 ผมก็เจอเรื่องประมาณนี้มานะครับผมก็กลายเป็นคนไม่ดีเจอเรื่องภาษีนะครับยุบบริษัทไป2ครั้งนะครับเจอปัญหารุมเร้ามากมายอันนี้ยังไม่รวมปัญหาเรื่องส่วนตัวนะครับผมก็ไม่อยากจะเล่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเอามาฝอยกันซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับก็ 2023 2024 ก็ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะเราพูดถึงชีวิตที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมชีวิตการทำงานที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดในฐานะของคนที่กำลังจะอายุ 24 แล้วกันแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบนะครับออกมาทำงานฟรีแลนซ์เต็มตัวในช่วงปี 2019 นะครับพี่เพิ่งจบม.6 มาพี่ไม่มีใบจบการศึกษาด้วยนะก็คือพี่ไม่ขอรับแล้วกันเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่เรียนจบก็จริงแหละแต่พี่ไม่ได้ความรู้อะไรมาเลยเข้าใจปะอย่างนั้นแหละพี่ก็เลยไม่ได้รับดีกว่าก็คือถ้าตกงานจาก YouTube ปุ๊บพี่หางานทำไม่ได้เลยหลังจากจบม.6 มานะครับผมก็ออกมากับแฟนคนเก่าเนาะพอทำ YouTube มาได้ระยะหนึ่งใช่ปะปัญหาชีวิตบรรลุมเราก็ต้องกลับมาอยู่คนเดียวโฟกัสคนเดียวจนได้แฟนคนใหม่อะไรเงี้ยผมจะพูดจนถึงตอนปี 2022 เลยแล้วกันผมย้ายมาอยู่ที่นี่ชีวิตก็รู้สึก active มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้น production เริ่มใหญ่ขึ้นทุกอย่างเริ่มพัฒนาเมื่อทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อ 4 หรือ 5 ปีที่แล้วผมยังอยู่ในห้องที่บ้านกับแม่ยังไม่ได้ออกมาขนาดนี้ทุกคนเห็นว่ามันสำเร็จใช่ปะมันสำเร็จจริงทุกคนแต่ภาระด้านหลังความเครียดอะไรดิคือ ระเบิดระเบ้อทุกคนต้องยอมรับความเครียดได้เข้าใจปะแล้วทีนี้ชีวิตที่ผ่านมาช่วงทำ YouTube แรกๆก็เป็นเด็ก เด็กทั่วไป ความคิดแบบเด็กทั่วไป อยากทำอยากลงคลิป อยากให้คนดูดูแบบนี้อ่ะดูแบบนี้แล้วขำ <laughs> อ้าวขำจังเลยเราทำโดยไม่คิดอะไร แล้วพอขึ้นมามีรายได้ มีครอบครัวที่ต้องดูแล มีคนที่ต้องดูแล มีแฟน มีแมว มีพนักงาน มีพ่อ มีแม่ มียงมีญาติ มีลงมีหลาน เราจะเริ่มคิดมากขึ้น เมื่อโตขึ้นมาวัย 22 ปีเมื่อปี 2023 หรือ 21 22 ความคิดผมเริ่มเปลี่ยนไป เราจะมาทำเล่น ๆ ไม่ได้แล้ว คือเราอะเป็นคนที่ไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้เรียนต่อ ไม่ได้มีอะไรที่มีbackup ด้านหลัง เพราะฉะนั้นการทำ YouTube มันจึงเป็นงานหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราแพ้ไม่ได้ เราต้องไปต่อ ผมเลือกที่จะทำอาชีพ YouTube มานานแล้วนะ 3-4 ปีแล้ว ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ผมเป็นงานที่ผมชอบ ผมชอบในการพากย์ผมชอบในการตัดวิดีโอ คือผมรักในเสียงอะเออดนตรีอะไรผมก็เล่นนะ เนี่ยกีตาร์ด้านหลังมีคอมเอาไว้มีเสียงมีไมค์เห็นไหมผมเป็นคนคลั่งอะไรที่มันเกี่ยวกับไมค์เกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับสื่อ ผมคลั่งมาก ผมรักมากจนผมอายุ 23 ครับปีที่แล้วนี่แหละ อันนี้ในฐานะการใช้ชีวิตนะวัยรุ่นคนหนึ่งได้เรียนรู้มาอีกเจอเรื่องอะไรมากมายนะครับทำให้ผมเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยนะ ผมมองว่าชีวิตผมมันต้องดีกว่านี้ใช่มันต้องดีกว่านี้มันต้องดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนั้นผมเสพโซเชียลมากเกินไปแหละ Facebook เนี่ยผมเล่นเกือบทุกวันเลย แล้วก็เจอชีวิตคนนั้นเอาไปเปรียบเทียบคนนี้คนนี้ดีจังเลยเอาอยากได้เหมือนคนนี้จังเลยโซเชียลสมัยเนี้ยทำให้เรากลายเป็นแบบนั้น ผมก็เลยเลิกเล่นโซเชียลไปเลยนานๆมาเล่นทีลงรูปลงอะไรนะครับบันทึกอะไรที่มันมีความสุขเก็บไว้ อะไรที่ทุกข์ก็อย่าไปโพสต์อย่าไปทำอะไรไปหาทำอย่างอื่น พออายุ23 ผมคิดว่าผมต้องเริ่มที่จะเอาง่ายๆเลยมี 3 ข้อมีเงินเก็บ มีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็มีอิสรภาพด้านเวลา คือไม่ต้องทำงานตลอดเวลา แต่ก็ได้ตังค์ passive income แหละง่ายๆเออ life coach ผมคือ life coach ครับพี่น้อง <laughs> พอโตขึ้นน้องๆก็จะคิดแบบนี้หรือเปล่านะพี่ไม่รู้พี่เพิ่งได้ใช้ชีวิตของผู้ใหญ่ครั้งแรกอะ <laughs> you know เข้าใจปะทุกคนก็มีผู้ใหญ่ครั้งแรกอะไม่ต้องไปโทษใครหรอกว่าเขาทำดีไม่ดีอะเพราะเขาก็ได้ใช้ชีวิตครั้งแรกของเขาเหมือนกันนี่ที่อยากจะบอกน้องๆนะครับก็คือเมื่อโตขึ้นน้องๆอาจจะได้คิดแบบนี้อาจจะเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าอาชีพการทำงานการใช้ชีวิตทัศนคติอะไรที่เปลี่ยนไปเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆมามันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นแบบนี้การที่ทำให้พี่อะเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ต้องร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลาเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมามัน bad มัน bad มัน sad พี่เจอเรื่องร้ายๆมาเยอะพี่ก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนมีรอยยิ้มโดนอะไรมาเยอะก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขดีกว่าเพราะว่าชีวิตเกิดมาก็ต้องมีความสุขอะเนาะโตขึ้นก็ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและความสดใสก็ลดลงครับทุกคนนี่คือผลกระทบอย่างใหญ่หลวงสำหรับช่องของผมนะช่องของผมเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นเด็กใช่ไหมเป็นเด็กที่ติดตามนะครับผมน้องๆที่ติดตามผมทำให้การทำช่องของผมเมื่อผมโตผู้ใหญ่มันเริ่มที่จะไม่ใช่ละมันไม่ใช่แล้วความคิดของผู้ใหญ่อะมันคิดต่างจากเด็กตอนนู้นเลยอะคือตอนนู้นเราทำเพื่อสนุกเว้ยแต่พอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อะมันทำเพื่ออย่างอื่นอะ มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แค่สนุกแล้วอะอันนี้ก็คือการเป็นผู้ใหญ่มันจะทำให้เราคิดแบบนี้เลยเรามีภาระที่ต้องดูแลเรามีอะไรที่มันต้องทำอ่ะอันนี้พี่ก็เลยมาบอกไว้ว่าถ้าพี่เปลี่ยนไปหรือว่าพี่ไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่ขอโทษทุกคนเลยนะครับขอโทษจริงๆเพราะว่าความคิดพี่เปลี่ยนไปมากจริงๆจากตอนเด็กจากตอนเริ่มทำใหม่ๆพี่เปลี่ยนไปเยอะมากหลังจากสถานการณ์ที่เจอมาทุกอย่างขอโทษทุกคนนะครับถ้ามันไม่เหมือนเดิมถ้ามันไม่สนุกเหมือนเดิมแต่ก็จะพยายามนะครับเอาเอกลักษณ์ของตัวเองนะทำคลิปให้สนุกที่สุดนะครับตัวเองสนุกคนดูสนุกแค่นี้ก็ happy ละ เอาละมาถึงหัวข้อต่อไปกันดีกว่าทุกคนนะเรื่องแย่ๆที่เจอมาเราจะมาเมาส์มอยเรื่องแย่ๆในชีวิตที่เราเจอมาดีกว่าแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากมันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องภาษีเราได้เรียนรู้ว่าระบบการทำงานหรือถ้าเราอยากจะกลายเป็นคน rich เนี่ยมันต้องทำยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องแย่อันดับหนึ่งเลยนะที่พี่เคยเจอมาและหนักที่สุดมันทำให้พี่กลายเป็นแบบกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าอีกนะครับพี่เคยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็หายแล้วตอนนี้ก็เกือบจะซึมเศร้าอีกแต่ก็หายแล้วเหมือนกันเรื่องที่2เลยนะครับเป็นเรื่องของการให้โอกาสทุกคนผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมให้โอกาสบ่อยมากนะแต่เขายังเป็นคนเดิมทุกคนจำไว้เลยนะว่าคนทุกคนน่ะถ้ามันจะเป็นเหมือนเดิมคือเป็นเหมือนเดิมไปเลยแต่ถ้ามันจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปเลยนะผมมีคนคนหนึ่งที่ผมให้โอกาสละประมาณ1 2 3 3 รอบเขายังเหมือนเดิมอันนี้ผมก็ไม่ได้โทษเขานะผมไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เขาก็ไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่ออะไรนะครับเราก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายเราก็ไม่ยอมรับเขาเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้เราสุดท้ายไปกันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันเราได้เรียนรู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ครับเราค้นหาคนที่เข้าใจในตัวเราทำงานกับเราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับถ้าน้องๆจะไปทำงานกับใครนะครับลองเช็คดีๆว่าเขามีความชอบเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรื่องที่3นะครับเบญจเพสอันนี้ผมคิดเลยนะเพราะว่าตอนช่วงหนึ่งผมเกิดอุบัติเหตุเว้ยขี่รถไปไกลๆอ่ะไปเชียงใหม่อ่ะไม่ชนไม่เจออะไรเลยอุบัติเหตุไม่เจอพอกลับมาบ้านอ่ะเจอขี่รถชนกำแพงบ้านตัวเอง <laughs> ก็คืออันนี้ผมงงมากเลย ผม ก้มลงไปเพื่อจะเอามือถือใช่ไหมแล้วมันก็ชนตุ้มเลยคือแบบไปเลยตาผมคิดว่าผมตาจะบอดแล้วผมก็เลยคิดว่าการที่เบญจเพสอ่ะผมคิดว่ามันเริ่มจะมีจริงแล้วนะตอนนี้อายุ 24 พออายุ 25 ปุ๊บผมจะไม่ขอออกจากบ้านแล้วกันเดี๋ยวขอไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับศาสนาให้มันรู้สึกว่ามัน save ตัวเองหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะแต่ว่าขอ save ตัวเองไว้ก่อนไม่งั้นคงจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปอยู่กับพี่อินแน่ๆเลย <laughs> พอเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใช่ไหมเราก็เริ่มแบบรักชีวิตตัวเองมากขึ้นนะเราก็ save ตัวเองมากขึ้นเราไม่แบบห่ามเหมือนเดิมแล้วนะครับคอนเทนต์หนีเที่ยวหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็น้อยลงนะครับเวลาไปหนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขี่รถคันนี้ไปแล้วก็ขี่อย่างมีสติมากๆนะครับก็ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่หรือว่าขี่อะไรก็ตามหรือว่าทำอะไรก็ตามมีสติเอาไว้ทุกคนถ้าพลาดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่จะสอนคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบเชื่องเด็กอยู่เด็กกระเด็นเข้าตาตาบอดอะไรเงี้ยเราเพิ่งมารู้ทีหลังเราก็ save ด้วยการใส่แว่นตาเอาไว้นะครับเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแหละเรื่องส่วนตัวมากเป็นเรื่องครอบครัวครับครอบครัวผม ดูห่างเหินนะจริงห่างเหินมากอันนี้ผมจะพูดสั้นๆแล้วกันไม่ลงลึกเดี๋ยวมันจะดราม่ากันไปใหญ่นะก็รู้สึกห่างเหินครับทำแต่งานทำแต่งานอย่างเดียวเลยนะครับทำงานหาเงินส่งให้ครอบครัวจบปัญหามากมายก็ไม่ค่อยมีครับผมไม่ค่อยมีปัญหากับใครอยู่แล้วนี่คือเรื่องแย่ๆที่เจอมาครับผม เอาล่ะหัวข้อต่อไปก็เป็นเรื่องดีๆบ้างนะครับมีของคาวก็ต้องมีของหวานใช่ไหมล่ะ ง่ายๆเรื่องดีๆที่เจอมานะครับมีประมาณ4เรื่องนะเรื่องที่1ก็คือผมได้รู้ว่าวงการ YouTube อ่ะมันไม่ได้แคบเลยมีโอกาสใหม่ๆไหลเข้ามาเรื่อยๆครีเอเตอร์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นยุคที่ทำ YouTube ง่ายที่สุดและเป็นยุคที่ครีเอเตอร์เกิดขึ้นเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน2ปีที่ผ่านมาใครอยากเริ่มทำ YouTube เริ่มทำเลยตอนนี้คุณไม่ต้องบอกว่าคุณจะต้อง perfect ทุกอย่างลงคลิปแรกไปยอดวิว 10,000 ไม่ยอดวิวเท่าไหร่ช่างมันขอให้มีคนติดตามคุณให้รู้ว่าคุณเป็นใครแล้วสื่อตัวเองออกไปว่าคุณรักในสิ่งไหนคุณชอบในสิ่งไหนนะบางช่องเขาชอบแบบเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ยเขาก็เล่าเรื่องผีเป็นธีมผีจัดนั่นจัดนี่ดีๆเฮ้ยก็ดีนะบางคนเขาชอบเรื่องการ์ตูนเขาก็เอาการ์ตูนมาทำบางคนชอบเรื่องหนังชอบเรื่องกีฬาอย่างเช่นช่องต่างประเทศผมดูที่เกี่ยวกับฟุตบอลผมดูเพลินมากเลยนะแล้วมันมีพวกซับไตเติลภาษาไทยแล้วก็มีเสียงภาษาไทยอีกด้วยโอ้โหนี่เป็นยุคที่แบบ AI สามารถทำให้เราพูดไทยหรือพูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาญี่ปุ่นได้อะนี่แหละมันเป็นยุคทองของการเริ่มต้นคุณไม่ต้องสนว่าคุณจะต้องไปแข่งขันกับใครคุณแข่งขันกับตัวเองเว้ยทำยังไงคนดูถึงจะจำเราได้ทำยังไงคนดูถึงจะชอบในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันคุณชอบอะไรอ่ะคุณหลงไหลอะไรอ่ะคุณพูดเลยคุณถ่ายเลยนะอันนี้เรื่องดีๆก็คือโอกาสมีมากมายครับนะเส้นทางมีมากมาย TikTok Facebook Instagram ไลน์นั่นไลน์นี่คู่แข่งเยอะช่างมันขอได้ทำในสิ่งที่ชอบแค่นั้นพอ2ก็คือผมสามารถเรียนรู้โปรแกรมผมเพิ่งมารู้ว่าผมเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วไม่ใช่จากการอ่านแต่เป็นการดูวิดีโออันนี้คือเรียนรู้ได้เร็ว ที่สุดเท่าที่เคยอยากจะพูดมานะทุกคนทำ YouTube ตัดต่อคลิปตอนช่วงทำ YouTube แรกๆผมก็ดูวิดีโอก็ทำวิดีโอผมคิดว่าการอ่านเนี่ยเป็นแค่สำรองเท่านั้นอ่านเพื่อเก็บข้อมูลแต่ปฏิบัติจริงอ่ะต้องใช้วิดีโอมันเห็นภาพเสียงและเนื้อหาคือมันครบครันเพราะฉะนั้นใครอยากเรียนรู้อะไรนะครับดูวิดีโอผมสามารถทำโปรแกรมทำเพลงได้ทำแบบเรียบเรียงอะไรครบเสร็จทั้งโปรเจกต์สามารถอัดเสียง mix เสียงได้ จบเลยถ้าที่ผมได้เรียนรู้มาในประมาณ3เดือนที่แล้วผมใช้เวลา3เดือนในการเรียนรู้ผมยังได้ประมาณ 40% น่ะอีก 60% ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับการเรียนรู้สมัยเนี้ยง่ายคุณไม่ต้องไปเรียนตามห้องสมุดไม่ต้องซื้อหนังสือแพงๆ search เข้า YouTube จบมีคลิปฟรีอะไรต่างๆให้คุณลองทดลองกันทดลองเรียนรู้ไปเรื่อยๆดีครับเรียนรู้ได้เร็วมาก YouTube นี่แหละคือครูชั้นดีเลยนะครับเรื่องที่3ครับผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอนเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แบบเนี้ยชีวิตมันไม่แน่นอนครับผมมีรายได้เยอะก็จริงนะแต่ผมมา spoil เลยผมไม่มี money ผมไม่มี save money ได้เยอะก็จ่ายออกไปเยอะเจอนั่นเจอนี่มาก็จ่าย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 ใช้ชีวิตเหมือนคน rich แต่ no money save คุณรู้นะ no money save คืออะไร money save อะ you know ผมหลีกเลี่ยงการใช้คำที่เหมือน life coach มากเกินไปนะไม่อยากให้น้องๆแบบว่ามึงขายฝันนี่หว่าคือมันไม่มีนะครับพอเจอปัญหามากมายที่ต้องใช้ money จบเลยเราแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องกลับมานั่งทำงานด้วยอารมณ์ที่มันอื่นๆด้วยอารมณ์ที่มันแบบกูทำไปทำไมวะทำไปกูก็ไม่ได้ตอนนี้โอ้ตอนไหนมันจะได้วะกูต้องรอ money ออกอะไรเงี้ยมันกดดันจริงชีวิตมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการวางแผนชีวิตคือต้องเริ่มตั้งแต่ตอนอายุ21แล้วกันนะช่วงนั้นก็วัยรุ่นก็ให้น้องๆไปใช้ชีวิตวัยรุ่นก่อนเอาให้สนุกเลยแต่พอ21ปุ๊บอ่ะต้องเริ่มแล้วต้องเริ่มวางแผนชีวิตแล้วกูจะทำงานที่ไหนเก็บเงินยังไงส่งให้พ่อแม่หรือเปล่างานที่เราทำจะเลี้ยงดูเราได้กี่ปีเราควรจะไปทำงานอื่นดีไหมเราชอบงานอะไรกันแน่ลองค้นหาตัวเองดูเพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเรียนรู้ได้เรื่อยๆบางคนขึ้นอยู่จุดสูงสุดตกลงมาต่ำได้เหมือนกันอย่าคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างนะครับคือมันจะเป็นอะไรที่ผิดพลาดมันเป็นความคิดที่แบบ broken อะ broken อะ you know ชีวิตไม่แน่นอนนะครับมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องเจอในชีวิต เมื่อโตขึ้นโอ้อันนี้คือเรื่องดีไหมเนี่ยพูดมาในเรื่องดีไหมทำไมมันรู้สึกมันจะเป็นเรื่องแย่แล้ววะโอเคถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะครับได้เรียนรู้ประมาณ 3-4 อย่างนี่แหละถึง3ถึง4หรือยังวะน่าจะถึง4แล้วล่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมหล่อครับ เอาล่ะมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับผมอยากจะหายตัวว่ะไม่ใช่หายตัวแบบเจดหรือว่าใครหลายๆคนที่ช่องหายไปนะหรือว่าไม่ได้จะแบบจะขายช่องหรือยังไงนะก็คือผมอยากลองหายตัวไปสัก15วันทุกคนเพื่อแบบตกตะกอนกับตัวเองว่าเราจะทำแบบไหนเราเริ่มต้นมายังไงคือเหมือนสรุปชีวิตตัวเองว่าเราทำ YouTube เนี่ยเราทำให้คนดูเขาติดตามเราได้ขนาดเนี่ยเราต้องทำแบบไหนต่อไม่ใช่เพื่อการให้คนดูติดตามแหละมันเป็นการบันทึกชีวิตผมมากกว่านะ YouTube นี่คือ กินมาประมาณ 4-5 ปี ก็แบบครึ่งชีวิตของที่ผ่านมาเลย ผมอยู่กับ YouTube 24 ชั่วโมง เปิดมาปุ๊บก็เปิด YouTube ดูเลย ใครทำคอนเทนต์อะไรบ้าง ผมอยากลองหายตัวไปนั่งคิดกับตัวเองว่าเราจะทำไงต่อ ไม่ได้ท้อ ไม่ได้ซึม ไม่ได้อะไรนะ แต่เราจะทำยังไงต่อให้คนดูดูคลิปเราแล้วรู้สึกว่ามีความสุขง่ายๆเลย YouTube แบบคุณดูคุณไม่ต้องเครียดก็ได้ คุณได้ความรู้คุณได้อะไร แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเขาได้อะไรจากคลิปเรา คือผมอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ ที่ผมทำตัวตลกทำตัวปัญญาอ่อน หรือว่าทำตัวที่แบบเฮฮาปาร์ตี้อยู่ตลอดเวลา คือผมอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ผมอาจจะพูดอะไรที่มันผิดไปในบางเรื่อง หรืออาจจะทำอะไรที่มันผิดบ้าง เมื่อผมรู้ตัวผมพร้อมที่จะแก้ไข ใครบอกผมแก้ไขอะไร ผมจะแก้ไขทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อตัวคนคนนั้น แต่เพื่อตัวผมเอง ไม่ใช่ว่าใครมาบอกผม ผมไม่ฟัง ผมไม่ฟัง ผมไม่ทำตาม ผมยอมรับฟังและเปลี่ยนในสิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนนะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนให้ผมเป็นแบบคุณหรือแบบคนนั้นหรือแบบคนนี้ได้ ผมเป็นในแบบของผมอยู่แล้ว แค่จะเปลี่ยนยังไงให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ผมก็เลยอยากจะบอกว่าผมอยากจะหายตัวครับ เดี๋ยวผมขอไปศึกษานะครับ เรียนรู้สรุปบทชีวิตที่ผ่านมาว่าจะเอายังไงนะครับ เดี๋ยวผมสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมความสดใสแน่นอน อีกไม่นานครับ เดี๋ยวผมกลับมา และคลิปนี้ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ 15 วัน เดี๋ยวผมกลับมาจริงๆนะครับ แต่ว่า Minecraft 100 วันจะได้ดูในเดือนนี้แน่นอนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ ผมแพร่มผมพูดมาประมาณสัก 33 นาทีแล้วตอนนี้ 33 นาทีแล้ว ผมอยากจะพูดเรื่อยๆนะ แต่กลัวทุกคนเบื่อก่อน ทุกคนอาจจะดูมาไม่ถึงตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าการพูดของผมมันอาจจะไม่เหมือนกับในคลิปเนาะ ในคลิปมันตัดต่อเรียบร้อย แต่อันนี้ใส่ sound ใส่อะไรไม่เท่าไหร่ แค่ตัดให้มันกระชับขึ้นเฉยๆ นั่นแหละครับ ยูทูบเบอร์ในวัย 24 ปี มีเรื่องมาบอกให้ทุกคนได้ทราบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนหรือว่าตลอดไป แล้วเจอกันครับผม